นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ชีวิตนี้อยู่ไม่ยากหากรู้หลัก อุปสรรคขวากหนามตามเหตุผล สมรภูมิการต่อสู้คู่ทุกคน จะข้ามพ้นสู่หลักชัยวินัยดี ชีวิตคือการต่อสู้คือยาชูกำลัง อุปสรรคขวากหนามและความอดทน เป็นเครื่องทดสอบความแข็งแกร่ง ประเทศไทยเป็นสมรภูมิรบ มีระเบียบวินัยเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยมีกาลเวลาเป็นกรรมการผู้ชี้ขาด มีลมหายใจที่สะอาด สว่าง สงบร่มเย็นเป็นโล่รางวัล ผู้ที่จะก้าวผ่านสมรภูมิแห่งชีวิตได้ จะต้องควบคุมความประพฤติของตน ในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะฆ่าศัตรู อุปสรรคที่มีอยู่ก็จะหมดไป โดยมีเงื่อนไขของกาลเวลากับลมปราณที่เหลืออยู่ ผู้ที่อยู่ในสนามรบจะต้องรู้จักตำแหน่งหน้าที่ของตน เพราะจะมีผลต่อการรักษาสมรภูมิรบ คือประเทศไทยไว้ให้มั่น ไม่เช่นนั้นข้าศึกอาจยึดได้ การดำเนินชีวิตในสนามรบจะต้องระมัดระวัง ข้อควรระวังมีสี่ประการคือ สัมมัปปทาน อันเป็นหลักธรรมที่มีไว้เพื่อกำกับคนให้สามารถดำเนินชีวิตในวิถีทางที่ถูกต้องอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง สังวรประทานหรือสังวรประทาน คือการพึงระวังความประพฤติทางกาย วาจาใจไม่ให้เกิดการกระทำผิดในหลักธรรมข้อนี้จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคน เพราะการถูกยั่วยุจากสิ่งที่ไม่ดีคือความโลภ ความโกรธ ความหลง จะทำให้ชีวิตวิบัติ สอง ปหานประทาน หรือปหานประทาน คือเมื่อมีการประพฤติผิดต้องรีบลด ละ เลิกสิ่งที่ผิดพลาดนั้น แล้วประคับประคอง ครุ่นคิดพิจารณา หาทางทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทุกคนทุกชีวิตทำผิดได้ทั้งนั้น สำคัญคือเมื่อรู้ตัวแล้วต้องรีบแก้ไขเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย สาม ภาวนาประทาน คือการพยายามทำในสิ่งที่เป็นบุญ เป็นกุศล ค้นหาสิ่งที่ดีงามทำ เมื่อทุกคนได้ทำสิ่งดีๆ เหล่านั้นสำเร็จ ก็ยิ่งจะเกิดความภาคภูมิใจ ทั้งยังจะนำไปสู่อุปนิสัยที่จะขยันหมั่นเพียร การสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับตนเอง และทุกคนในสนามรบ สี่ อนุรักษณาประทาน คือการเพียรรักษาสิ่งที่ดีงาม เมื่อบุคคลใดที่ได้เริ่มกระทำความดี สร้างสรรค์สิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็ยังจำเป็นที่จะต้องหมั่นรักษาความดี ความมีชื่อเสียงเหล่านั้นให้เหมือนเกลือที่รักษาความเค็มไม่ให้สิ้นสูญไป โดยไม่ว่าจะน้อยหรือมาก ก็ขอให้เพียรทำไว้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ได้ทำดีได้ระลึกถึงเรื่องเหล่านั้น จิตใจก็จะแช่มชื่นยินดีไปด้วย อันเป็นการรักษาฐานที่มั่นให้น่าอยู่น่าอาศัยและปลอดภัย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ความเพียรเป็นสมบัติของนักต่อสู้ ฝึกเพื่อให้ทน ฝนเพื่อให้คม ชีวิตจะปลอดภัยถ้าวินัยอยู่กับตัว ภิกษุผู้เคร่งวินัยเป็นความภูมิใจของชาวพุทธ ภิกษุผู้ทำผิดวินัยจะไม่ต่างอะไรกับขอทาน บางครั้งอาจสร้างความรำคาญให้ผู้ขอ ดังนั้นชาติไทยเราจะร่มเย็นได้ ทุกคนควรใส่ใจเรื่องระเบียบวินัย ใช้วินัยนำทางสร้างชีวิต ในดวงจิตรู้ชั่วดีมีเหตุผล รู้สำนึกฝึกสำเนียกเรียกตัวตน เกิดเป็นคนสู้ชีวิตพิชิตภัย